ค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีก่อนนะคะ อย่าดึงกางเกง
คนอะไรสวยจังเลย
พวกเรานะคะทำที่โคกหนองนานะคะก็จะออกเดินทางแล้วนะคะ อยู่ทางนี้ละ ขึ้นรถแล้วพี่มนต์ขึ้นรถแล้ว ส่งพี่ๆไปโรงเรียนก่อนและหนูก็จะไปโรงเรียนเหมือนกันค่ะ
ไปโรงเรียนนะคะน้องๆขึ้นรถแล้วนะคะ ดีแล้วรถจะได้เข้ามาได้ สั่งของมาเมื่อวานรถเอากลับไปคืน เข้าไม่ได้ มันไม่แห้งพอเข้ามาแล้วรถจะติด
ไปส่งโดยนายพันนะทุกคน
ทั้งเสาทั้งบล็อกทั้งปูนทั้ง
นายพลไปธุระนายพันไปส่งนักเรียนนะ
ทรายทั้งหิน
นายพันไปส่งนักเรียนเหรอ
คะ จ้า
นายพล
นายพลก็ไปธุระ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเด้อแป๊บหนึ่งจ้ะ
<laughs>
ยังไหมยังไหม
ก็
เราไปดักตรงนี้ดีกว่าไหม
เนี่ยค่ะ
ดักรถตู้
<laughs>
ฮะ
อีหยัง อีหยังบูด
อะไรบูด คนนี้บูดเหรอ คนนี้บูดเหรอคะวันนี้ขยันนะขยันขยอจะไปรอรถแล้วเนี่ย
อืม ใช่วันนี้มินน้อยอยากไปโรงเรียนแล้ว
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวแป๊บหนึ่งค่ะ ป้าเดี๋ยวไปอุ้มเดี๋ยวอุ้มเดี๋ยวอุ้มป้า
โอ้
ว้า
โอ้โห โอ้โหดูดูดู ดูนะดู โอ้โห
<laughs> วันนี้ มีความสุขนะ
เฮ้ยเกาะเลยเกาะเลยดู
ยิ้ม ยิ้มเลย
เกาะเลย
โอเคอะ
ดู <laughs>
น้อยนะเฮ้ยทำยังไงก่อนไปนะ โรงเรียนนะทำไงนะ จุ๊บก่อนดีไหมจุ๊บบอกกันดีไหมจุ๊บกันดีไหม เป็นอะไร เป็นอะไรเสือ
ไทยบ้านนอกก็
ฮะ
ลุงพันธุ์ <laughs> สะดุ้งเสือ
เดี๋ยวเราไปทางนี้ดีกว่า
เราไปทางนี้กันดีกว่า
เราไปตรงที่โล่งๆนะแม่พี่
ไป
มันมีตัวอะไร
ทางนี้ เราไปส่งพี่เขาก่อน
ไหนงูอ่ะ
ไหนอะหนูเห็นว่าไงนะ
มันไม่ใช่เลย
มินเห็นตัวใหญ่ไหม
มันไม่ใช่อยู่อ่ะ
มันมายังไงนะงูมายังไงนะ
มัน ไม่ข้างบ้านมันอ่ะ มันฉกมาเลย
มันฉกมาเลยมันฉกหนูไหม
มัน ไม่
มันลอยเหรอ
มันลอยไปลอยมา
ลอยไปลอยมาเลยโอ้โหมินกรีดเลยใช่ไหม มันผ่านหน้ามินเหรอ โอ้มันผ่านหน้ามินไป เอาตอนนี้ทุกคนดู เราอยู่เบื้องหลัง <laughs> เนี่ยสวก็แอบส่งนะอยู่ด้านหลังนะดู
เราไปดูหน่อยนะ
ฮะ
เราไปดูหน่อย
นี่เนี่ย เดี๋ยวโอเค
ในนี้บ้านเป็น
ฮะ
ถนนด้วยใจอ่ะงูจะมากัดเรา
อ๋อว่าไงนะลูก
เด็กไม่ใช่อ่ะ
งูเขาบอกว่าไงนะ เบชัยบอกไงเบชัยบอกว่าหนูต้องไม่งอแงนะถ้าหนูไม่งอแงงูจะไม่มากัดเราถ้าหนูงอแง เขาจะมากัดกบเลย <laughs> โอเคไหมวันนี้หนูไปโรงเรียนไม่งอแงนะคะโอเคไหม
มันไม่มีลิ้นเหมือนเรา
มันไม่มีลิ้นเหรอ โอ้มันมีฟันไหม มันมีฟันไหมลูก มีใช่ไหม งูอ่ะมีสิมันมีเขี้ยวด้วย อุ้ยอ่ะโอเคไปแล้วนี่
ไห นดูสิ
พี่ๆไปแล้ว มันก็มีเขี้ยวไงไม่งั้นมันก็จะกัดได้เหรอ
ไหนดูสิเม
เดินไปแล้วไปกันแล้วพี่ๆไปกันแล้วต่อไปก็เป็นรอบของมินน้อย
ไหนดู ไหนตามชิเบะ
ทำอะไร
ตามนี่เลย
มินน้อยต่อไปมินน้อยแล้ว
ทำเขาเหรอ ไปแล้ว
วิ่ง
แต่จริงนะวันนี้ยังไม่อึเลยนะ
โอ้โห
อย่าบอกนะวินาทีที่รถมาแล้วปวดอุปวดฉี่
โอเคนะยังไม่ปวดนะคะ โอเค
ไม่ปวดฉี่ใช่ไหมลูก
ยังไม่ปวดยังไม่ปวด
โอเคนะคะวันนี้ไม่งอแงนะ
วันนี้อยากขึ้นรถไปโรงเรียนไหมวันนี้
เออ
มากมากเลย เดี๋ยวพอตอนเย็นเราก็จะมาดูคลิปที่เขากินกันอีกเนาะ ตอนเย็นเราจะดูเขากินอะไรเนาะตอนเย็นน่ะกินขนมเนาะ
ไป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 
ตอนเช้าเรากินไก่ทอดกินโดนัทกินอะไรเนาะเมื่อกี้กินหมูสะเต๊ะเนาะ ตอนเย็นเรามาดูคลิปเขากินอะไรดีเฮ้ยหรือว่าเราจะไปกินกุ้งนะ เอาไหมตอนเย็นเราไปกินกุ้งไหม ไปกินกุ้งที่สุเทพคำนะมีร้านหมูกระทะมีกุ้งเยอะมากเลย โอเคไหม โอเคเดี๋ยวตอนเย็นมีพาไปกิน
อย่าลืมนะพูดแล้วต้องพาไป
ใช่ น้องเมนจะกินกี่ตัวคะ10 ตัวเลยเหรอ
โอ
กินหมดเหรอ
มา
กินกุ้ง10 ตัวเลยเหรอ ให้ป้าปุ๊กไปไหม
จะให้ไปส่งไหมเนี่ย
เฮ้ยเขาให้ป้าปุ๊กไปด้วย
จะไปให้ไปส่งไหมเนี่ยวันเนี้ย
บอกป้าปุ๊กกินแล้วเขาพยักหน้าแล้ว
ไปยักหน้า วันนี้ไม่ตอบว่าไม่ ตามอยู่ตามอยู่ โอ้โห ลูกคอดกมากเลย โอ้โห เดี๋ยวขอย่ากินแล้ว เดี๋ยวมาขอย่ากินแล้วนะโอ้โหดกมาก
เดี๋ยวแป๊บนึงไปพักก่อนลูกไปพักก่อน
ไหว้พระ ฝากไว้ผ่านก่อนขอให้มีน้อยเรียนเก่งๆ ใครคะ อ๋อพระ
โอ้
คลุมผ้าไว้ก่อน
วันนี้ป้าๆมาส่งกันเยอะเลยวันเนี้ย
เดี๋ยวจะเลอะฝุ่น
ไม่ได
ถาม้ว่าทำไมพระไม่เห็นเลยก็เราคลุมผ้าไว้
เดี๋ยวเปื้อน
อ๋อ
ก่อน
เดี๋ยวเปื้อนค่ะบอกพี่ป้าดาด้าดิ ตอนเย็นค่อยเล่น
ต้องอยากเป็นผู้ช่วยแน่ๆเลย
เฮ้ยน้ำสกปรกไม่ได้ เล่นไม่ได้เนาะ
เดี๋ยวชุดสวยเปื้อน
มินน้อยเห็นแล้วอยากช่วยเลยนะเนี่ย
น้ำมันไม่ใช่น้ำทะเลมินน้อยบอกแล้วน้ำมัน
นี่นี่นี่
เป็นน้ำเลิกโคลนมันเล่นไม่ได้เนาะ
มินน้อยอยากช่วยเนาะ มินน้อยอยากทำนะแบบนี้น่ะโอ้ย ง่ายเลย
ต้นไม้
ไม่มายืนตรงนี้ลูก
เขาอยากเล่นต้นไม้เดี๋ยวหาไม้ให้ก่อน
อ๋ออยากเล่นต้นไม้บอก โอ้ยเยอะเลยเยอะเลยอุ้ยนอนหลับแล้วต้นไม้นอนหลับแล้ว
อย่ามืออย่ามือ
โอ้
อย่า
อุ้ยเยอะเลยมีน้อยมีเยอะเลยลูกนี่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 
อ่ะนี่เอาไม้เอาไม้
โอ้ยหลับแล้วเนี่ยหลับแล้วเนี่ย
เอาไม้เร็ว
เอาไม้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 เอาไม้แล้ว โอ้ย ของชอบเขาเลยงานนี้
มาให้เบ้ถือผ้าให้ไหม
เออเดี๋ยวเลอะผ้าเด้อ
มันจะได้ไม่เลอะผ้าจะได้ไม่เลอะไงลูก มาโอเค จับกระโปรงขึ้นด้วย
โอ้ คุยหนู คุยหนู เอ็น้องไทยมุมนุกำบาลไทยมา เออ
หลบยังไงก็ไม่รู้
เอาโอ้นอนหลับไปยังมันนอนหลับยัง นะลูกมันนอนหลับยังไหนไปดูที่ตรงเยอะๆน่ะ
เอาไม้หรือเขี่ยนะลูกเนี่ยเอาไม้เขี่ยมันจะได้รองเท้าไม่เปียกไงลูกไม่เปื้อน
ไหนดูซิรถมาหรือยังไหนดูซิ โอ้ยังไม่มาเลย
นี่ทำไมเราหิวเช้านี้แปลกจัง
อยู่แต่เช้าใช่ไหม
เราก็หิวเหมือนกันนะเนี่ย เพราะเราไม่ได้กินตอนเย็นไงมันก็เลยหิวเร็ว
ใช่ใช่ใช่เออนึกออกแล้ว
มีน้อย อ๋อยังลูกยัง
ไม่ใช่ลูกไม่ใช่ยังไม่ใช่
โอ้ส่งหลานนะคะส่งหลานไปโรงเรียน
พี่ไปแล้วบ๊ายบายพี่ด้วยเอ้ย
อ้าวพี่เขาไปเรียน
เก่งมากเลยนะคะ
จะตั้งใจไปเรียนหนังสือนะครับ
ฮะ โอเคถือให้ก่อนแป๊บนึง
ไอ้ปุ๊
โอเคไป
ไม่ได้ไม่ได้
ไปลูกไป
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายป้าก่อน
ไปโรงเรียนบ๊ายบายลูกบ๊ายบายตั้งใจเรียนนะคะเป็นเด็กดีนะคะ
เดี๋ยวตอนเย็น เดี๋ยวตอนเย็นลุงเสือพาไปกินกุ้ง
เจอกันเจอกันตอนเย็น ไปแล้ว
<laughs>
แอดมินน้อยไปโรงเรียนแล้วนะคะ
รับปากมินน้อยแล้วนะฮะว่าตอนเย็นจะพาไปกินกุ้งนะฮะเดี๋ยวตอนเย็นผมจะพาไปร้านตรงกุดเรือคำ
อ๋อ มีกุ้งเผาบ่
มีร้าน
อยู่ตรงไหน
หมูกระทะ
หมูกระทะอ๋อ
ไปกินหมูกระทะเหรอ ตรงไหน
ยังไงแยกกุดเรือคำ
อ๋อจะไปร้านนั้น
เออ
ร้านนั้นเสร็จหรือยังร้านใหม่อ่ะ
ยังร้านใหม่ยังไม่เสร็จ
เหรอ โอ
ก็ไปร้าน้เก่าก่อน
ให้แต่มินน้อยเหรอคะ
เกือบไปแล้ว
เกือบไปแล้
ก็รถด่วนไง
ว
จังหวะพอดีมากเลยเนาะ
ยังดีที่ข้อบอกว่าเฮ้ยตอนที่นั่งอื้อเอาสกูตเตอร์มารอนะ
อ๋อ
<laughs> โอ้เลยโอเคไม่งั้นคงวิ่งตับแลบเลย
ไม่งั้นจะเห็นภาพอุ้มมินน้อยวิ่งมาขึ้นรถตู้เหมือนที่พี่
โอ้ โอ้
ถ้าเรา
เสือเคย
โอเค
ให้น้องทำธุระส่วนตัวเรียบร้อยก็
อุ้มวิ่งตอนนั้นนะ FC นะครับ
ใช่สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ค่ะ
สบายใจเนาะ